อ่ะวันนี้เรามาดูรองเท้าพื้นแยมทำไมรองเท้าพื้นแยมนี่มีปัญหาตรงที่ว่า <coughs> ประเทศไทยเราอะนะมันไม่มีหรอกพื้นแยมอะเพราะพื้นแยมนี่ก็ใช้ในการใช้ความร้อนในการเข้า upper แล้วก็ ประกบด้วยความร้อนของเขาเลยเขามีเตาหลอมของเขา แต่เราสามารถเปลี่ยนได้โดยการที่เรามีพื้นยางพาราคือยางดิบอะ คุณภาพพอๆกับพื้นแยม พอกันเลยแหละจริงๆแล้วแต่มันเป็นของเมืองไทยเราไงยางดิบยางดิบนี่ก็เหนียวหนึบทน แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยเราก็ต้องเลาะก่อน เลาะเห็นไหมพอเราเลาะออกมาแล้ว เราก็ต้องมาเข้า หุ่น หุ่นนี่จำเป็นเนี่ยต้องมีนะหุ่นรองเท้าจำเป็นจะต้องมีมากๆเลยถ้าไม่มีหุ่นรองเท้านี่ เราเจอรองเท้าแบบเนี้ย เราจะทำยาก อ่ะพอเรามาเข้าหุ่น upper ดึงนู่นนี่นั่นโอเคได้ตามสเปค แล้วเราก็มาเข้า โดยการเข้าโฟมเข้ากีเต้ และก็จบด้วย พื้นยางดิบพื้นยางดิบมีความคงทนนะคงทน หนึบ เหมือนกับพื้นแยมนั่นแหละแต่เพียงแต่ลักษณะอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะ เพราะแยมเขาใช้ในการหล่อขึ้นมาพื้นยางดิบก็หล่อเหมือนกันแหละแต่เขาทำเป็นพื้นสำเร็จออกมาเนี่ยคือพื้นยางดิบความคงทนไม่ต้องห่วง นานกว่าจะสึก แล้วก็เหนียวมากขนาดเจียไม่ค่อยจะออกเลย ทีนี้เมื่อเราได้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยเห็นไหมเราก็ จัดการ เข้าทรงเห็นไหมแล้วเราก็เข้าไปเข้าเครื่องเจีย เครื่องเจียนี่ต้องใช้เครื่องตัวแรงเพราะอะไรเพราะว่ายางดิบเนี่ยมันเจียยากมาก ต้องใช้เครื่องที่ครึ่งแรงขึ้นไปอ่ะของ US อ่ะแล้วเสร็จเราก็มาจัดการ เคลือบก็คือเราลงด้วย oil นะ หนังพวกนี้เราต้องลงด้วย oil แล้วก็ ทำความ แล้วก็ใส่พื้นด้วยเนี่ยพื้นข้างในนี่จะเป็นพื้น soft อะตัว soft อะจะเป็นพื้นสุขภาพเพื่อสุขภาพ แล้วก็เย็บเก็บ คือความคงทนอะ เย็บเก็บซีลกันน้ำเรียบร้อยจบ นี่ก็ถือว่ากลับไปหล่อ